สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมีของฟรีมาแจกกันอีกนะ บอกแล้วว่าเดือนเมษายนเป็นเดือนแห่งการแจกของฟรีของ Free Fire นั่นเองนะวันนี้เราก็จะมีชุดฟรีมาแจกนะครับเอ่อก็จะเป็นชุดใหม่ชุดหนึ่งแล้วก็จะเป็นชุดเก่า อ่าสองตัวนะมีของอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้อะไรนะครับ ก็มาดูคลิปนี้อ๋อมีตัวละครแจกด้วยนะครับ อันนี้เราก็ขอเรียกว่าเป็นกิจกรรมสงกรานต์ part ที่หนึ่งละกัน กิจกรรมสงกรานต์ของเราเนี่ยจะมีสอง part ด้วยกันนะ part แรกก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะ part ที่สองก็คือสิบสองถึงสิบแปด รอบนี้พี่จะมาบอกกิจกรรม part ที่หนึ่งก่อนว่าเล่นยังไงแล้วก็จะรับของได้ยังไงนะครับมีอะไรแจกบ้าง มาเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับในกิจกรรมวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบเอ็ดเนี่ยทุกๆวันนะฮะทุกๆวันของเราเนี่ย ก็จะมี mission ขึ้นมาก็จะอยู่ในประมาณแถวๆนี้แหละนะแถวๆนี้แหละ มันก็จะบอกว่าเอ้ยเราต้องทำอะไรบ้างนะเราก็จะได้โทเค็นเพื่อที่จะเอาโทเค็นเนี่ยไปแลกของฟรีนะเข้ามาปุ๊บ login ได้หนึ่งโทเค็นนะเล่นสิบห้านาทีได้อีกหนึ่งเล่นสามสิบนาทีได้อีกสองเล่นหกสิบนาทีได้อีกสี่เล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีได้อีกหกเล่นหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีได้อีกแปดรวมทั้งหมดต่อวันน้องจะได้เป็นอ่าสิบ ยี่สิบ ยี่สิบสองโทเค็นต่อวันนะตั้งแต่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยยี่สิบสองโทเค็นต่อวันแต่พอเข้าไปวันที่สิบ กับวันที่สิบเอ็ด เป็นช่วงสุดสัปดาห์แถม จากปกติที่ login ได้หนึ่งใช่ไหมอันนี้ login จะได้มาสิบ เพราะฉะนั้นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยน้องเล่นสองวันเนี่ยน้องจะได้วันละสิบ ยี่สิบ สามสิบเอ็ดนะเสาร์อาทิตย์ได้สามสิบเอ็ดวันธรรมดาได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคูณห้าเป็นหนึ่งร้อยสิบบวกอีกหกสิบสองก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองโทเค็นนะครับทั้งหมดที่เราจะได้ในกิจกรรมนี้ โทเค็นเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะโทเค็นแลกของได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปแลกโทเค็นบอกก่อนดีกว่าว่าวันเสาร์ที่สิบนะเป็นวันที่เรานัดกันเข้ามาเล่นเกมเพื่อรับตัวละครฟรีเป็นตัวละครฟรีแบบเลือกได้ด้วยนะครับก็คือจะมีตัวละครเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าจะไม่มีตัวละครใหม่ๆกับตัวละครที่เราไป collab กับศิลปินนักร้องดาราอะไรพวกนี้นะครับ ง่ายๆก็คือจะไม่มีอโลกไม่มีโคโน่ไม่มีสกายเลอร์ไม่มีเคไม่มีใจ ไม่มีโจต้าไม่มีชิโร่ที่เป็นตัวละครใหม่เพิ่งแจกฟรีไปน่าจะมีกันหมดทุกคนอยู่แล้วส่วนตัวละครอื่นสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฮยาโตะโมโคเคนลี่แอนโตนิโออะไรพวกนั้นได้ทุกตัวน้องอยากได้ตัวอะไรน้อง login หรือว่าเข้าเกมมาวันที่สิบ ก็จะรับได้ไปเลยนะหนึ่งตัวละครฟรีๆถาวรนะครับต้องบอกว่า patch หน้าเนี่ยตัวละครมีการปรับเปลี่ยนไปเยอะมากน้องน่าจะเห็นพี่อัปเดตไปแล้วใช่ไหมก็ไปดูว่าอยากได้ตัวอะไรนะครับตัวละครที่ปรับจาก patch หน้า แนะนำวูคงวูคงเกียบมากวูคงเกียบมากแนะนำเลยนะครับก็ไปเลือกได้นะครับ มาดูที่แลกของกันบ้างดีกว่านะแลกของได้อะไรบ้างนะอืมเริ่มจากเริ่มจากของแบบธรรมดาธรรมดาของเก่าก่อนละกันเดี๋ยวค่อยมารีวิวชุดใหม่นะ ของอันแรกที่แลกได้ก็คือเสื้อผู้ชายตัวนี้นะเสื้อทีเชิ้ตผู้ชายเสื้อยืดแบบว่าเหมือนจะมีกล้ามนะแอบว่ามีกล้าม โชว์แบบซิกแพคเบาๆนะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่แปดโทเค็นเท่านั้นนะตัวนี้แปดโทเค็นถูกๆอันต่อมาที่แลกได้นะก็จะมีสามชิ้นเลยของผู้หญิงตั้งแต่ทรงผมแว่นตาแล้วก็เสื้อตัวนี้แต่ว่าเสื้อตัวนี้ไม่ซ่อนเกาะนะครับ นี่ทรงผมหมวกละกันหมวกน้องหมึกหรรษาแว่นตาเลดเลไลท์นะครับแล้วก็เสื้อลายดอกสีชมพูนะ สำหรับ แว่นตาเนี่ยราคาสิบสองโทเค็นนะ เสื้อไอหมวกหมวกหมวกราคาสิบโทเค็น แล้วก็ตัวเสื้อราคาแปดโทเค็นนะถูกมากเลยเนี่ยคือเล่นแบบเล่นกิจกรรมวันเดียวก็แลกได้แล้ว นะอ๋อแต่รู้ว่าลืมบอกนะว่าแลกโทเค็นจะแลกได้แค่วันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้นสองวันวันอื่นยังแลกไม่ได้นะครับเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับสองวันย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเล่นวันจันทร์ถึงศุกร์ไปก็เก็บโทเค็นไว้ก่อนรอแลกเสาร์อาทิตย์นะ ของอื่นที่แลกได้นะก็มีตัว Airboard นะ Airboard บอร์ด Coconut Sunshine ตัวนี้เป็นบอร์ดธรรมดา บอร์ด Coconut Sunshine ราคาอยู่ที่ สี่โทเค็นเอ๊ะสองโทเค็นสองโทเค็นเอ๊ะสี่โทเค็นสี่โทเค็น แล้วก็มี พื้นหลัง พื้นหลังตัวนี้ Sunny Summer อยู่แค่หนึ่งโทเค็นเท่านั้น นะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอ๋อบอร์ดหกโทเค็นโทษที บอร์ดราคาหกโทเค็นนะครับบอร์ดราคาหกโทเค็น ใช่บอร์ดหกโทเค็น แล้วก็มีร่มร่มราคาสี่โทเค็นร่มอยู่ไหนเอ่ย ร่มนี่ ร่ม Sunshine Coconut ตัวนี้สี่โทเค็นนะแล้วก็ภาพโปรไฟล์ราคาเอ้ยภาพแบนเนอร์พื้นหลังเนี่ยราคาหนึ่งโทเค็น ครับความจริงก็มีบอร์ดสงกรานต์อีกอันนึงอ่ะบอร์ดสงกรานต์ราคาสองโทเค็นเอง หาก่อนบอร์ดสงกรานต์อยู่ไหนวะ บอร์ดสงกรานต์อยู่ไหนวะ บอร์ดสงกรานต์อยู่ไหนวะ หรือลืม add มาก็ไม่รู้ มันจะมีบอร์ดสงกรานต์อีกอันนึงนะครับก็ราคาอันนั้นอยู่แค่ อยู่แค่สองโทเค็นเท่านั้น เอาเป็นว่าอาจจะลืม add มาอ่ะนี่นี่นี่สองโทเค็น อยากได้อะไรก็ไปแลกนะครับ ส่วนของเด็ดของเราก็คือ ชุดใหม่ความจริงก็เป็นชุดที่ย้อมสีแต่บอกว่าเป็นชุดที่ย้อมสีมาเพื่อประเทศไทยโดยเฉพาะนะครับตัวนี้ นี่ ธีมของสงกรานต์ปีนี้ต้องบอกว่าชุดผู้หญิงเนี่ยจะเป็นแบบว่าสาวแตงโมส่วนผู้ชายเนี่ยจะเป็นแบบพ่อหนุ่มจีจาดเลมอนมะนาวนะ ธีมของเสื้อเนี่ยจะเป็น เจ็ดจระเข้กับช้างเจ็ดตัวนะกางเกงช้างเจ็ดตัวเสื้อเจ็ด จระเข้นะครับ ก็ อันนี้เอาชุดผู้หญิงมาให้ดูก่อน ชุดผู้หญิงจะแจกฟรีนะ ราคาชุดผู้หญิงอยู่ที่ ยี่สิบห้า โทเค็น นอกจากนี้ก็ยังมีหน้าตานะครับ หน้าตาเปื้อนไปด้วยคราบสีขาวของ ดินสอพอง ราคา สิบห้า โทเค็น ตัวชุดเนี่ยจะมี สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับ ซึ่งชุดเนี่ยซ่อนเกราะด้วยนะ เสื้อชุดจะมีเสื้อกางเกง รองเท้าแล้วก็ทรงผมนะ ก็เป็นการ reskin หรือว่าเป็นการนำชุดเก่ามาย้อมสีนะครับ เป็นธีมแตงโม เห็นไหมรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแตงโม น่ารักมากเลย กางเกงก็อย่างที่บอกเสื้อก่อน กางเกงก่อน กางเกงอย่างที่บอกว่าเป็นกางเกงช้างนะ กางเกงน้องช้าง ส่วนเสื้อเป็นเสื้อจระเข้นะ เสื้อเจ็ดจระเข้นี่เห็นไหมน่ารักมากๆ พวกนี้ดีไซน์โดยทีมไทยนะครับ แล้วก็เราพยายามแอบใส่ความเป็นไทยเข้าไปด้วย ที่ปกเสื้อเห็นไหมมีความว่าสวยแซ่บนี่ให้รู้ว่าของไทยนะเว้ย ประเทศอื่นอย่าโมเม ถ้าประเทศอื่นเอาไปใช้ก็ก็ให้รู้ไว้ว่าอันนี้ของไทยสวยแซ่บนะ เสื้อสวยแซ่บ ส่วนทรงผมตัวนี้ก็จะเป็นทรงผมแตงโมนะครับ เห็นไหมจะมีลายแบบ ผ้าพันผมแตงโม รวมไปถึงแตงโมเล็กๆอยู่บนหัว ก็เป็นทรงผมที่มาจากทรงผม อาหมวย เราเรียกกันว่าอาหมวยใช่ไหม น่ารักมากๆ ถึงจะเป็นชุดย้อมสีแต่ก็ทำมาเพื่อประเทศไทยโดยเฉพาะนะครับแจกฟรี ยี่สิบห้า โทเค็นเท่านั้นทั้งเซ็ต ส่วนอีกอันหนึ่งที่แจกนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นหน้าตาเอ่อ Summer Wave นะครับ เป็นหน้าตาที่ มีคราบขาวอยู่บนหน้านะคราบจากดินสอพองนะอย่าคิดเป็นอื่นนะครับ ไม่ดี ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สิบห้า โทเค็น ความจริงทรงผมเนี่ยถ้าเป็นทรงผมเปิดหัวจะเห็นชัดว่ามันจะมีตรงหางคิ้วด้วยนะ แล้วแปะแป้งปะแป้งกันน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ เราอยากเปื้อนที่หน้าผู้ชายหรือที่หน้าผู้หญิงก็เต็มที่ได้ทั้งคู่ หน้าผู้ชายใส่ไว้ที่ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่ สิบห้าโทเค็นเท่านั้นสำหรับ หน้าตาเปรอะแป้งอันนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งกับกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ห้าไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดนะครับ สามารถเก็บโทเค็นตั้งแต่วันที่ห้าถึงสิบเอ็ด ผ่านการทำภารกิจรายวัน วันที่ห้าถึงเก้าได้วันละยี่สิบสองโทเค็นวันที่สิบและสิบเอ็ดได้วันละสามสิบเอ็ดโทเค็น ล็อกอินเข้ามาวันที่สิบรับตัวละครฟรีหนึ่งตัว ชุดทั้งหมดไอเทมทั้งหมดสามารถแลกได้วันที่สิบกับสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับวันอื่นแลกไม่ได้ ตามนี้นะคลิปประมาณกี่นาทีเก้านาทีสิบนาทีนะครับก็ เป็นการแจกช่วงแรกนะครับความจริงช่วงที่สองช่วงแรกเนี่ยแจกไปแล้วช่วง Garena World ของแจกเยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงที่สองเดี๋ยวมีช่วงที่สามและช่วงที่สี่ต่ออีกนะครับเดือนนี้แจกเยอะมากๆสำหรับช่วงที่สามและสี่จะเป็นอะไรก็รอดูนะครับใบเฮวาก็มี Magic Cube มีท่าใหม่ๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายครับ